เรื่องแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Interactive Broker กันก่อนละกันนะครับถือว่าอีกหนึ่งโบรกเกอร์เจ้าดังระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่ทางฮ่องกงเนาะตอนนี้เปิดให้บริการเทรดนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องการเทรด Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับตอนนี้มีอยู่แค่ 2 เหรียญนะก็คือเป็น 2 เหรียญหลักๆนั่นแหละเนาะสำหรับ ชาวคริปโตนะครับสามารถที่จะเข้ามาเทรดเข้ามาซื้อเข้ามาขาย กับโลกคริปโตหรือว่า Bitcoin กับ Ethereum ได้นั่นแหละในขณะนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างไฟเขียวหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าถ้าเขาเปิดเนี่ยแสดงว่ามันมีความต้องการในการเทรดที่เยอะ ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งเขาก็มองแหละว่าอนาคตมันก็น่าจะเยอะมากไปกว่านี้ซึ่งถ้ามันจะลดลงไปก็คงไม่เปิดถูกต้องไหมเขาก็มองแหละว่ามันมี demand หรือว่ามีความต้องการที่คนจะเข้าไปเทรดหรือว่าเข้าไปลงทุนในเรื่องของคริปโตนั่นแหละนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามีอยู่แค่2เหรียญในขณะนี้ต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีอีกกี่เหรียญนะครับถ้าเราพูดถึงการลงทุนหรือว่ารายใหญ่ต่างๆในโลกการเงินดั้งเดิมเนี่ยเข้ามามีส่วนเอี่ยวกับโลกคริปโตหรือโลกบล็อกเชนอย่าง Bitcoin แล้วก็ Ethereum ในขณะนี้ล่าสุดทาง กองของจอร์จ โซรอสนะครับก็ได้เข้าไปลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโตด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ลงทุนในเหรียญนะแต่คือลงทุนในบริษัทนั่นแหละนะฮะอนาคตไม่แน่นะอาจจะลงเหรียญก็ได้นะฮะก็ต้องไปรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆเขาลงในบริษัทอย่างมาราธอนแล้วก็ MicroStrategy รวมถึง Silvergate Bank ด้วยนั่นแหละนะครับหลังจากที่มีการยื่น ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนาะให้กับทางกลต.สหรัฐนั่นแหละนะครับว่าโอเคกองนี้เป็นลงอะไรบ้างอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เขาต้องเปิดเผยอยู่แล้วนั่นแหละนะครับซึ่งลงทุนเข้าไปในช่วงปลายปีที่แล้วนั่นเองนะครับถ้าเราดูนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนาะหุ้นมาราธอนนะครับหรือว่าบริษัทที่ทำในเรื่องของเหมืองบิตคอยน์นั่นแหละเนาะพุ่งขึ้นมานะครับจาก 3.4 เพื่อนๆจุดพีคเนี่ยเราๆ8อ่ะจาก3ไป8อ่ะถือว่าโหดมากๆเนาะขึ้นแรงกว่าบิตคอยน์มากๆเลยนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกเนาะก่อนหน้านี้กองนี้หรือว่าทางกองของจอร์จ โซรอสก็เข้าไปลงทุนด้วยนั่นแหละนะครับก็อย่างที่บอกไม่ได้มีแต่แค่มาราธอนยังมี MicroStrategy Silvergate ด้วยในณขณะนี้นะครับซึ่ง Silvergate เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง บริษัทนั่นแหละเนาะที่ก่อนหน้านี้ BlackRock ก็เข้าไปลงทุนในบริษัทในด้านของคริปโตที่ ปล่อยกู้หรือว่าให้บริการทางด้านการเงินให้กับสถาบันที่เกี่ยวกับคริปโตต่างๆจะไม่ใช่รายย่อยๆอย่างเราๆนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งรายใหญ่แล้วกันเนาะที่เข้าไปลงทุนใน Silvergate นะครับซึ่งถ้าเราดูหุ้นของ Silvergate นะครับก็ช่วงพีคเนี่ยอยู่ที่ราวๆ219เนาะช่วงพีคนะครับ219แล้วก็ร่วงลงมาอยู่ที่13เพื่อนๆจาก200กว่าเหลือ13นะฮะโหดมากๆเนาะสำหรับโลกของ บริษัทที่เกี่ยวกับคริปโตนะครับก็ดูเหมือนว่าบริษัทเกี่ยวกับคริปโตจะขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงกว่าเหรียญคริปโตเสียอีกนะครับอันนี้ก็ต้องลองศึกษากันดูเนาะแต่ก็ลงมาขนาดนี้ไม่รู้ทาง BlackRock ที่เป็นกองทุนรายใหญ่ที่สุดของโลกคิดอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะถึงเข้ามาช้อนอยู่พอสมควรในขณะนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะครับและถ้าใครจำกันได้นะครับช่วงก่อนในนี้ทาง BlackRock ก็ให้บริษัทอย่าง Core Scientific หรือว่าบริษัทที่ทำในเรื่องของการขุดเหมือง Bitcoin ยืมเงินราวๆ17 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเขามองว่า บริษัทขุดเหมือง Bitcoin น่าที่จะกลับมาไม่ได้หรือว่า Bitcoin มันน่าจะลงแล้วลงเลยไม่กลับมาแล้วเนี่ยเขาคงไม่เข้าไปลงทุนถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อว่าเขาคิดอะไรนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ sentiment กันบ้างนะครับถือว่าเป็นในหนึ่งสิ่งที่ whale ต่างๆหรือว่าคนที่มีเม็ดเงินประมาณ30ล้านบาทขึ้นไปอ่ะไม่รู้เป็น whale หรือเปล่านะฮะอันนี้แล้วแต่จะมองแล้วกันเนาะก็ถือว่า buy the dip นะครับเพื่อนๆหรือว่าช่วงวันที่13นะครับหรือว่าวันที่มีประเด็นเรื่องของ SEC กลต. Binance นู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะฮะถือว่ามีการซื้ออย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ ช่วงเดือน November หรือว่าสูงในรอบ3เดือนเลยก็ว่าได้นะครับที่ทำการช้อน Bitcoin ในณขณะนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นแล้วนะว่านี่แท่งแดงๆ spike ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับ transaction ที่มีมูลค่าราวๆ30 ล้านบาทหรือว่า1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูว่า whale ต่างๆเหล่านี้จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Ordinal กันบ้างนะครับหรือว่าบริษัท หรือว่าโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของการมิ้น NFT บน Bitcoin นั่นแหละนะครับตอนนี้ การบันทึกในเรื่องของ NFT บน Bitcoin เนี่ยก็ปาเข้าไปแล้วถึง 100,000 นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเราก็มีคนเข้าไปใช้งานกันค่อนข้างเยอะในขณะนี้หลังจากที่เปิดตัวมาได้ไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Dune Research Data นั่นแหละนะครับถ้าเราดูเส้นสีเขียวนี้ตั้งแต่เปิดตัวก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการที่ Bitcoin มีการ soft fork เนาะหรือว่าอัปเกรด Network นั่นแหละนะครับสำหรับตัว Taproot Soft Fork ไม่รู้ว่าใครจำกันได้หรือเปล่าเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวที่มีคนใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นและกันในด้านของ NFT นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการโอนเงินไปโอนเงินมานั่นแหละนะฮะซึ่งก็โอเคบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์ของการใช้งาน Bitcoin ถูกต้องไหมแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลที่ดีหรือว่าไม่ดีกับ Bitcoin ในระยะยาวนะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งละกันที่use case ของ Bitcoin มันก็เริ่มพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าอนาคตมันก็คงไม่ได้ติดหรือว่าไม่ได้หยุดอยู่กับแค่ NFT หรอกมันก็คงที่จะมี แอปพลิเคชันหรือว่าอะไรต่างๆที่มันมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละในแวดวงของการเงินนะอาจจะมีการพัฒนาแอปที่มันซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นไม่ได้มีแต่แค่การโอนเงินไปโอนเงินมาอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องรอดูนะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็ถือว่าการมาของ Ordinal ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งประตูสำคัญและกันที่มีโอกาสที่จะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วกันนะบน Bitcoin นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Trader Terigate กันบ้างนะครับถือว่าได้พูดถึงเรื่องของ Channel Recovery นะครับหรือว่าโอเคเป็น Channel Up แบบนี้เนาะก็จริงๆจะเป็น Bear Flag ก็ได้นะฮะแต่หมายถึงว่าพอ Bitcoin มันร่วงลงไปต่ำกว่าเส้นนี้หรือว่าช่วง FTX ที่ได้ collapse ลงไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นแบบ Black Swan ถูกต้องไหมหลายคนก็มองว่าเป็น Black Swan หรือว่าเหตุการณ์ที่แบบวิกฤตมากๆนะครับซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันในตอนปี 2020 หรือว่าตอนช่วงโควิดนั่นแหละนะครับตอนนั้นตู้มลงมา Bitcoin ลงมาแบบเหลือ 3,000 นะเพื่อนๆโอ้โหกระโดดโหยงเลยถูกต้องไหมฮะแล้วก็กลับขึ้นไปเป็น V shape แล้วก็กลับเป็นขาขึ้นเลยนะครับซึ่งรอบนี้ก็หลุดลงมาแบบนี้แล้วก็กลับขึ้นไปได้แล้วนะตอนนี้กลับขึ้นไปได้แล้วแล้วก็ย่อลงมาด้วยย่อลงมาสวยๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าย่อลงมามันจะรับอยู่เหมือนอย่างตอนปี 2020 หรือไม่นะครับนะอย่างเช่นตัวกลมๆสีน้ำเงินตรงนี้ซึ่งถ้ารับอยู่จริงๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นดีเหมือนกันว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวได้หรือไม่นะฮะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าเราดู DXY นะครับหรือว่า Dollar Index นั่นแหละนะฮะก็ถือว่า chart week หน้านี้นะฮะก็เรียกได้ว่าหลุด แนวรับสำคัญนะครับผมนะหลุดแนวรับสำคัญใน trend line อันนี้นะฮะก็ตอนนี้เด้งกลับขึ้นไปถูกต้องไหมหรือว่า rebound กลับขึ้นไป ไม่รู้ว่ามันไปชนตรงนี้แล้ว มันไปชนตัว trend line ตรงนี้แล้วมันจะแบบยืดๆกลับมาแบบนี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่า หลังจากที่เด้งขึ้นมาแรงๆเนี่ยเด้งขึ้นมาแรงๆหลายคนก็ตื่นตระหนกตกใจเราไม่รู้ว่ามันจะ ร่วงลงไปในอนาคตหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าร่วงลงไปเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับโลกของคริปโตหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนั่นแหละนะครับซึ่งช่วงนี้สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะแต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังๆมานี้ก็มักที่จะไม่ดีแต่ต้องแม้มีในเรื่องของกลตสหรัฐมีในเรื่องของทางตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดการณ์อะไรแบบนี้นะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพื่อนๆหรือว่าการพัมในครั้งนี้หรือว่าการที่มีข่าวไม่ดีมารัวๆเนี่ยในขณะนี้ เขาบอกเนาะว่าถ้าเป็นในตอนปี 2022 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์แบบที่เห็นมาช่วงนี้ราคา บิตคอยน์น่าจะยับยุยี่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับซึ่งถ้าใครอยู่ในขณะนั้นก็คงพอจำกันได้เนาะมีข่าวที่ไม่ดีอะไร คือไม่ได้ขนาดนี้ก็ร่วงยับเลยนะฮะแต่ในขณะนี้โอ้โหมีข่าวไม่ดีเยอะถูกต้องไหมแต่ดูเหมือนว่าราคาไม่อยากจะลงแล้วเพื่อนๆหรือว่าบางทีมันก็สวนกระแส มาซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งก็เหมือนกับในช่วงนี้เนาะเรียกได้ว่าเขียวสวนมาซะอย่างนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ดีได้หรือไม่นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Floki กันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดคุณอีลอน มัสก์ ได้ทวีตเกี่ยวกับ Floki เลยได้ส่งผลให้เหรียญ Floki หรือว่าเหรียญมีมน้องหมาเนี่ย พุ่ง to the moon ไป 40% เลยนะครับเพื่อนๆนะก็เรียกได้ว่าเหรียญน้องหมามีหลายเหรียญนะไม่ได้มีแต่แค่ Dogecoin นะฮะยังมี Dogecoin ชิบะ Floki เพียบนะฮะมีน้องหมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีแบบอะไรก็ไม่รู้ตามด้วยอีนูนะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญมีมที่คนค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่ามันเร็วแรงทะลุนรกนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูคุณอีลอน มัสก์ทวีต เรียกได้ว่าเป็น New CEO ถูกต้องไหมเพราะว่ามีข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะว่าปีนี้นะครับคุณอีลอน มัสก์น่าที่จะลงจากตำแหน่ง CEO ก็อันนี้หรือเปล่านะครับ CEO คนใหม่ <laughs> CEO คนใหม่นะฮะนี่เลยนะครับผมชิบะ นะเป็นน้องหมาชิบะนะครับซึ่งในเอกสารนะฮะเอกสารโต๊ะทำงานนะฮะนี่ โฟกิเพื่อนๆโฟกิเป็น CEO นะฮะ <laughs> แต่คือ หมาของคุณอีลอน มัสก์เขาชื่อว่าโฟกิอยู่แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับเขาตั้งชื่อว่าโฟกิคือเขามีหมาจริงๆนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าโฟกินั่นแหละนะฮะแต่ก็ทีนี้ฉะนั้นเลยได้ส่งผลให้น้องหมาหรือว่าเหรียญมีมโฟกิพุ่ง to the moon ขึ้นไปเลยนั่นแหละนะครับผมคิดว่าเขาคงไม่ได้หมายถึงแบบเฮ้ยต้องการให้โฟกิพุ่งหรือมั้งฮะอาจจะแบบคือหมาเขาจะโฟกิจริงๆนะฮะอันนี้ก็ไปว่ากันแต่คือประเด็นคือชื่อของมีมมันก็คือตรงกันนั่นแหละนะฮะก็ถือว่าหล่อเลยนะครับผมสำหรับ CEO คนใหม่นะครับตัวใหม่สิไม่ใช่คนใหม่นะฮะ ซึ่งอนาคตไม่แน่เราอาจจะได้เห็น Twitter Coin กันก็เป็นไปได้นะครับหรือว่า Twitter อาจจะ integrate กับเหรียญต่างๆนะหรือว่าอาจจะใช้ตัวกลางอย่าง BitPay หรือว่าอะไรแบบนี้ที่จะสามารถทำให้เอาเหรียญคริปโต ไปโอนเงินหรือว่าไปโอนไปโอนมาให้กับคนใช้งานต่างๆใน Twitter ได้นั่นแหละนะครับก็น่าจะช่วยทำให้มีการใช้งานหรือว่า transaction ที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคนใช้งาน Twitter เยอะมากๆนั่นเองนะครับก่อนไปดูเรื่องถัดไปขอแจกของรางวัลสำหรับเสื้อคนที่มาคอมเมนต์กันก่อนเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้ก็คือ คุณ กรอนนะครับผมยังไงขอแสดงความยินดีด้วยนะบอกว่าติดตามพี่เข้มมาตั้งแต่ ตอน 9,000 sub นะครับยังไงขอบคุณมากทักเข้ามาที่ไลน์ @cryptodog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยเดี๋ยวจะทำการส่งของรางวัลไปให้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Polygon กันบ้างนะครับล่าสุดวันที่สำคัญเปิดออกมาแล้วนะฮะก็คือตัว CK EVM Mainnet เนาะหรือว่า Layer 2 Mainnet นะฮะก็จะเปิดตัวนะในวันที่ 27 เดือน March นะครับหรือว่าเดือน 3 นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าอีก1เดือนนะครับอีกประมาณ1เดือนหน่อยๆนะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างทำให้แฟนๆ Polygon เกิดความคึกคักขึ้นมาอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัว CK EVM หรือว่า Layer 2 ก็ผ่านพ้นในช่วงของ Testnet ไปแล้วถูกต้องไหมต่อไปก็จะเป็น Mainnet แล้วนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสงคราม Layer 2 หรือว่า Layer 2 War นี้ใครจะกินเค้กก้อนนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องรอดูว่า Polygon ที่เพิ่งมาเนี่ยจะไปสู้กับคู่แข่งอย่าง Arbitrum หรือว่า Optimism หรือว่า DYDX ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ DYDX เป็นแอปเนาะแต่ก็ถือว่าอ่ะ Arbitrum แล้วก็ Optimism ดูซิว่าใครจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร รุ่นใหญ่ในพิภพอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าต่อให้ไม่ได้เป็นที่ 1 หรือว่า เป็นที่ 2 อะไรแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันก็มีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นไปนะหรือว่ามีการทำให้โปรเจกต์มันดีเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับ ในที่นี้ก็คือ layer 2ผมคิดว่าทาง Polygon ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้นะครับ ประกอบกับนะครับล่าสุดทาง Siemens เนาะที่เป็นอีกหนึ่ง บริษัทนะครับถือว่าเป็นเรียกว่าอะไรเป็นบริษัทที่ใหญ่1ใน 3 ของเยอรมันเลยก็ว่าได้นะฮะล่าสุดได้ออกในเรื่องของตัว digital bond เพื่อนๆเป็น first นะหรือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับประมาณ 60 ล้านยูโรเพื่อนๆนะล้านยูโรหรือว่าประมาณสัก 64 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับหรือว่าประมาณเกือบๆ 2,000 ล้านบาท บน Polygon Blockchain เพื่อนๆ อันนี้เป็นรายใหญ่ จากทางเยอรมันนะฮะก็ถือว่า Polygon ผมไม่เล็กนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูpartner ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Starbucks Disney ถูกต้องไหมหรือว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวในเรื่องของ JP Morgan Chase ที่ เข้าไปทดลองแล้วกันเป็นโปรเจกต์นำร่องที่ลองเอาโค้ดของ Aave เนี่ยเข้าไปทดสอบระบบที่อยู่บน Public Blockchain อย่าง Polygon นะฮะก็ถือว่าฮอตจริงๆนะฮะในเรื่องของพื้นฐานนะเรื่องของราคาอันนี้ก็ต้องไปว่ากันทันทีแต่ในเรื่องของพื้นฐานถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์น้ำดี ที่bull run รอบหน้าถ้ามาผมก็อยากจะให้ศึกษาโปรเจกต์นี้เอาไว้ด้วยนะครับเผื่อถ้าใครยังไม่ค่อยได้ดูเนาะแต่ก็ที่นั้น Polygon จะไปได้ ผมคิดว่าก็จะต้องรอพี่ใหญ่บิตคอยด้วยนะในขณะนี้นะฮะก็ต้องรอดูส่งกำลังใจให้พี่ใหญ่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับแฟนๆสายเทรดทั้งหลายนะครับตอนนี้สำหรับแฟนๆ Crypto Dog มีแคมเปญพิเศษนะครับสามารถหมุนวงล้อเพื่อที่จะได้รับ AirDrop ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือว่า PlayStation 5สำหรับนักเทรดนะครับก็ลองกดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ สามารถเข้าไปทำตาม task ที่เขาวางเอาไว้นะครับแล้วก็จะได้รับ ตั๋วในการหมุนหรือว่าในการลุ้นของรางวัลนั่นแหละนะก็ไม่ได้เสียอะไรยังไงลองกดเข้าไปดูกันได้เผื่อจะมีโชคกับเขานะครับรวมถึงทาง Bybit ตอนนี้ก็มีแคมเปญสำหรับชาวไทยนะฮะก็แจก iPhone แล้วก็ iPad ในขณะนี้สำหรับคนที่เข้าใช้งานอยู่แล้วนะยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปใช้งานอยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ลิงก์ก็แปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็นภาษาไทยทั้งคู่เนาะจะได้ดูกันได้อย่างเข้าใจแล้วก็ง่ายๆทำตามได้นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราไม่ควรที่จะเชื่อใจตัวกลางอะไร 100% นะครับผมถ้าใครต้องการที่จะถือในระยะยาวหรือว่าต้องการที่จะเก็บออมผมก็ยังแนะนำคำเดิมว่าควรที่จะเก็บไว้ใน Hardware Wallet นะครับเพราะว่า not your key not your coin อย่าเชื่อใจ exchange 100% นะครับเพื่อนๆเพราะว่าโลกคริปโตเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตถูกต้องไหมถ้าใครต้องการที่จะเก็บออมในระยะยาวผมก็อยากแนะนำให้ศึกษา Hardware Wallet เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าย้ำกันอีกที not your key not your coin นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มสมัครหรือว่ากดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น หรือว่าจะดูเนื้อหาพิเศษเพียงวันละ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถได้กดเข้าไปที่แถบชุมชนตรงนี้ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆกันเอาไว้ได้เลย คิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียกันไปสำหรับข้อมูลต่างๆ หรือว่าข่าวสารต่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆพลาดเรื่องที่สำคัญในโลกคริปโตที่มาเร็วมากๆนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปหรือว่าไลฟ์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ